ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เทศกาลโปรโมชั่นดีปลายปี ผลิตภัณฑ์เพื่อลดหย่อนภาษีที่ดีที่สุดจากซัมซุงครับผม คลิปวิดีโอนี้เป็นในส่วนของโปรโมชั่นครับเวอร์ชั่นที่ 2 ครับสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบผลิตภัณฑ์เพื่อลดหย่อนภาษีครับชำระเบี้ยสั้น ครบกำหนดสัญญาสั้นได้เงินก้อนเร็วครับผม การันตีผล ใครที่ชอบผลิตภัณฑ์แบบนี้นั้น จำเป็นต้อง CF ครับผมกับผลิตภัณฑ์ Samsung Smart Money Plus 10/10 ครับผมชำระเบี้ย 10 ปีคุ้มครอง 10 ปีครับครบหมดสัญญาก็รับเงินก้อนๆจุกๆ คืนตามทุนประกันครับ 150%ทุนประกันครับ ไปดูตัวอย่างกันเลยครับ จากตัวอย่างเพศหญิงครับ อายุ 30 ปีครับผมสุขภาพดีครับ อาชีพตัวแทนประกันชีวิตครับชำระเบี้ยประกันปีละ 100,000 บาทครับ ก็รับความคุ้มครองชีวิตทันทีที่ 600,000 บาทนิดๆครับผม สิ้นปีกรมธรรม์ที่ 2 จนถึงปีกรมธรรม์ที่ 4 นั้น ความคุ้มครองก็เพิ่มขึ้นครับ เป็น 125%ของทุนประกันครับ เป็นเงิน 750,000นิดๆครับผม แน่นอนครับ สิ้นปีกรมธรรม์ที่ 4 เป็นต้นไปนั้นจนครบสัญญาครับ ความคุ้มครองชีวิตก็เพิ่มขึ้นเป็น 150%ของทุนประกันครับ เป็นเงิน 900,000 นิดๆครับผม ไม่จบครับ กรณีมีชีวิตครับ สิ้นปีกรมธรรม์ที่ 1 ครับ จนถึงสิ้นปีกรมธรรม์ที่ 4 นั้น รับเงินจ่ายคืนครับ 2% ของทุนประกันครับ เป็นเงินปีละ 12,000นิดๆครับผม และสิ้นปีกรมธรรม์ที่ 5 เป็นต้นไปครับผมก็รับเงินจ่ายคืน 3% ของทุนประกันครับ เป็นเงินปีละ 15,000นิดๆครับผม จากนั้นครับสิ้นปีกรมธรรม์ที่ 10 ครับรับเงินครบกำหนดสัญญาครับเป็นเงิน 900,000 นิดๆครับผมสรุปผลประโยชน์ตลอดทั้งสัญญาครับผมตัวนี้นั้น รับผลประโยชน์ตลอดทั้งสัญญาครับ การันตีครับผม 170.5% ครับของทุนประกันครับ เป็นเงิน1,300,000 นิดๆครับผม นอกจากสิทธิประโยชน์ทางภาษีแล้วนั้นกรณีคุณลูกค้านั้นเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันระหว่างชำระเบี้ยครับ ผลตอบแทนที่ว่ามาทั้งหมดนั้น ยังคงเหมือนเดิมครับ แต่คุณลูกค้าไม่จำเป็นต้องชำระเบี้ยครับ เพราะแถมฟรีครับ สัญญาเพิ่มเติมยกเว้นการชำระเบี้ยครับ กรณีเป้าหมายทางการเงินของเราไปไม่ถึงครับผม และไม่ต้องเป็นห่วงครับสำหรับคุณลูกค้าที่มีปัญหาสุขภาพครับ ก็ยังสามารถซื้อผลิตภัณฑ์เพื่อลดหย่อนภาษี 100,000 บาทแรกได้แบบระยะสั้นเช่นกันครับผม ไปดูตัวอย่างกันเลยครับกับ Samsung Smart Money Plus ครับ 10/6 ครับผมชำระเบี้ย 6 ปีครับ คุ้มครอง 10 ปีครับผม ตัวนี้นั้นไม่ตรวจสุขภาพคีย์เข้าระบบอนุมัติทันทีครับผม อายุรับประกันอยู่ที่ 1 วันครับจนถึง 75 ปีครับ จากตัวอย่างครับเพศหญิงชำระเบี้ยเพียง ปีละ 900,000 นิดๆครับผม ก็รับทุนประกันที่ 1 ล้านบาทครับผม กรณีเสียชีวิตคุณลูกค้าเพศหญิงที่นั้นก็จะรับความคุ้มครองครับ 110% ครับของทุนประกันในปีที่ 1 ครับ และหลังจากนั้นครับก็เพิ่มขึ้นครับ ปีละ 100% ครับ จนถึงครบกำหนดสัญญาครับผม ระหว่างสัญญานั้นก็รับเงินจ่ายคืนครับ สิ้นปีกรมธรรม์ที่ 1 ถึง 5 ครับผมรับเงินจ่ายคืนครับ 4% ของทุนประกัน 1 ล้านบาทครับ เป็นเงินปีละ 40,000 ครับ หลังจากนั้นครับ สิ้นปีกรมธรรม์ที่ 6 เป็นต้นไปจนถึงปีกรมธรรม์ที่ 9 ครับ รับเงินจ่ายคืนครับ 6% ของทุนประกันครับ เป็นเงินปีละ 60,000 บาทครับ ตรงนี้นั้นก็รับเงินครบกำหนดครับ ในปีกรมธรรม์ที่ 10 ครับผม 626% ครับ เป็นเงิน 6,260,000 บาทครับผม สรุปผลประโยชน์ตลอดทั้งสัญญานั้น 670% ครับของทุนประกันครับ เป็นเงิน 6,700,000 บาทครับผม ถ้าสังเกตดีๆนั้นจะเห็นได้ว่าอะไรครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นั้น ลงเงินเกือบ 6 ก้อน ได้เงินคืนเกือบ 7 ก้อนครับผม ตรงนี้นั้นเรายังไม่ได้พูดถึงสิทธิประโยชน์ทางภาษีครับ ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้ 100,000 บาทครับ กรณีคุณลูกค้า CF ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นั้น กับพี่โก้นั้นคีย์เข้าระบบอนุมัติอัตโนมัติทันทีครับ หลังจากเซ็นรับเล่มกรมธรรม์แล้วนั้น คุณลูกค้าก็รับเลยไม่ต้องลุ้นครับผมกับ Samsung Galaxy FE ครับผมมูลค่า 10,500 บาทนี้ครับ จากเพจประกันชีวิตลดหย่อนภาษีครับ แจกทุกแอปทุกเคสครับต้อนรับปีใหม่ครับผม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับได้หน้าไลฟ์สดครับ ทุกวันครับพบกัน 2 ช่วงเวลาครับผม กับ 2 ช่องทางครับผม ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok ครับ และก็ช่องทาง Facebook ครับที่เพจประกันชีวิตลดหย่อนภาษีคุ้มครองทันทีครับผม